ครับ สวัสดีครับ อู่ใจโตลบุรีครับ พุธที่ ยี่สิบ นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นเวลาเกือบหกโมงนะครับ เดี๋ยวเรา จะดำเนินการไปข้างนอกกันนะครับ นะ เอารถตู้ T สี่ ไปลองวิ่งนะครับ กรณีที่เปลี่ยนไดชาร์จนะครับ แล้วก็ ลูกรอกนะครับหนึ่งลูกนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนยางหนึ่งเส้นหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันครับ นะ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ คันนี้ สาย power หายากนะครับ รอนิดนึง ส่วนรถคุณหมอนะครับ รออะไหล่อีกตัวครับ ประกอบไปหมดครับ นะ เหลือชิ้นเดียวครับอะไหล่นะฮะ แล้วก็จะได้ใส่กันชนครับ จะได้ออกลองวิ่ง คงอีกสองสามวันนะประมาณนี้ฮะ นะครับรถคุณหมอครับ ก็ฝากบอกไว้ด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมดำเนินการนะฮะ เดินสำรวจนะครับ นะ ก็ในอู่ไม่มีรถคันไหนแล้วนะครับเดี๋ยวรถคุณหมอสระบุรีหนึ่งคันนะครับ แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งคันนี้นะสองคันเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีรถนัดปะปายนะฮะในแต่ละวันนะครับ นะทำเพียงแค่ยี่สิบนาทีแล้วก็ไปนะฮะ แล้วก็บางทีก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับเบนซ์บีเอ็มนะครับ ก็ประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีก็ไปครับนะแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกครับน้ำมันเครื่อง นะพอเอาลงคลิปไปก็ท่านก็ดูกันเยอะแล้วเนาะ ในรีวิวอื่นๆก็มีให้ดูครับนะผมจึงไม่ค่อยเน้นตรงนั้น แต่ถ้ารถไหนที่มาแบบมีอาการแก้ด่วน แล้วก็ อ่าเป็นตัวยากๆอะไรที่มันเป็นความรู้ของท่านนะครับ ที่ผมไม่เคยนำเสนอ ผมก็จะพยายามถ่าย นะครับ ให้ท่านได้รับรู้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ด้วย T สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะเป็นคลิปแรงบันดาลใจครับคลิปนี้นะฮะเหมือนเดิมครับ นะครับ ก็ มีรถเก่าครับ สามารถไปได้ทุกที่นะฮะเพียงแต่มีเงินเติมน้ำมันเท่านั้นครับ เนี่ย เอ็กซ์ ซี หกสิบ ของคุณหมอสระบุรีนะครับ เหลือแค่ใส่กันชนครับ กับใบปัดน้ำฝนหน้านะฮะ นะครับ ชุดนี้นะฮะ ชุดบนนี้นะครับ นะข้างบนก็ เดี๋ยวนะ ผมเปิดให้ดูครับ นะคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวนะ อ่านี่ครับ ประกอบไปแล้วนะฮะ ประกอบไปแล้วฮะ นะครับไทเกอร์ประกอบนะฮะลูกชาย แล้วผมก็มาตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ นะเหลือแค่ชิ้นนี้นะฮะชิ้นบนนะ แผงจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนครับ นะครับ นะ ก็เหลือเท่านี้นะฮะ เสร็จแล้วไม่มีอะไรน็อตเหลือประมาณถาดเดียวนะครับ ก็โอเคครับ เจ๊กุ๊กเรียกแล้วนะฮะปึ๊บ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะคุณหมอรอนิดนึงครับนะจะได้สมบูรณ์ครับ เวลาเดินทางไกลจะได้ ไม่ต้องระแวงนะฮะนะใช้รถอย่างมีความสุขครับ โอเคนะครับ มีลูกค้าโทรมาหนึ่งท่านนะฮะ ก็เดี๋ยว ขึ้นรถกันเลยครับ T สี่ ครับไปได้ทุกที่ครับนะคาราเวล นะเดี๋ยวถามเจ๊กุ๊กครับเราจะไปไหนกันครับนะวิ่งลองไดชาร์จด้วยครับ ก็แป๊บหนึ่งฮะ
โอ้มาโอ้มา
ขึ้นรถแล้ว รีเพลงหน่อยรีเพลงนิดนึง ก็ ก็ นี่ลูกเนี่ย โทรกลับไปเบอร์นี้เนี่ยลูก ป๊าป๊ากำลังอัดคลิปอยู่ โทรมาสองเที่ยวแล้วนะลูกค้าโทรมาครับเดี๋ยวไทเกอร์ประสานนะ อ่ะ ขึ้นมาในรถแล้วครับ bye bye ก่อนเร็ว bye bye เอฟ ซี หน่อย
จะเหยียบลูก
รัสเซียด้วยลูก bye bye สองคนเลย bye bye พร้อมกันเร็วเร็ว เร็ว bye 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 ส่งจูบดิส่งจูบส่งจูบอ๋อ ส่งส่งจูบดิ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะว่าไงเจ๊วันนี้ไปไหนครับเจ๊
ไปลองรถไปลองรถ
ไปลง
เพิ่งเปลี่ยนไดชาร์จอะ
ไปชาร์จอ่า
ไดชาร์จกับล้อ
ลูกลอก
ลูกลอก
สามรายการ
ส่วนมากจะต้องเปลี่ยนยางครับเส
ก็จะร้อย
ก็เดินทางใช่ไหม
ใช่
ลองวิ่งดูสักร้อยกว่าโล
ใช่ไปสุพรรณสุพรรณ
ไปกลับสักไปกลับสักสามร้อยโล
ไปแลดคาเฟ่
อ่าเจ๊เจ๊จะพาผมไปทานแรดคาเฟ่นะครับ ลาบปากผมอีกแล้วครับ <laughs> เนาะ ลาบปากอีกแล้วครับผมโอเคชัวร์นะครับ ไปกินส้มตำ
ไม่ได้ตาบอด
ใช่ไหม อ่าใส่แว่นใส่ที่ใส่ที่
ไม่ไม่เอา
<laughs> อ่ะวิภูลองให้เจ๊กุ๊กใส่ดิใส่แว่นนี่
ไม่เอา
แว่นใครเนี่ย
แว่นไทเกอร์
แว่นนิเกอร์อ่ะลองใส่ที่แว่นนิเกอร์ดูใส่แล้วหน้าตาเป็นไง
อื ม
ไหนลองหันมาดิหันมาดิหัน เอฟ ซี ดูหน่อยโอ้ยแว่นอะไรเนี่ยแว่นประหลอดเหรอ แว่นไทเกอร์
มีสักร้อยสองร้อยไหมพี่
เอา เอาอย่างนี้เหรอ อ่ะโอเค อ่า
เท่พอ
ก็เนี่ยครับ นะ ก็เดี๋ยวเราไป นั่งรถไปด้วยกันครับทีสี่นะฮะ นะไปกันเป็นครอบครัวครับเหมือนเดิมครับนะ อ่าใส่แว่นเลย อ้าวอ้าวโอเคโอเคครับโอเคครับอ่า ดูดินี่นี่นี่มีมีแว่นด้วยรัสเซีย
พี่ก็ใส่ใส่ใส่หน่อย ใส่หน่อยใส่หน่อย
ใส่แว่นนี่ โชว์ เอฟ ซี หน่อย เอาใส่ดีๆที่ถูกใส่ดีๆโอ้โห
ใส่ โอ้ my god
เอาโห bye bye ที่ bye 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 bye
เอากี่ร้อยหนู
โอ้สองคนอ่ะไปนั่งนั่งคู่กันเลย ใส่แว่นสองคนเลยนั่งคู่กันเลย อ่าโอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ซีก่อน bye bye อ่า สุดยอดจริงลูกสาวสองคนเลย โอ้โห
อย่าเหยียบนี่นะคะอย่าเหยียบ
อ่ะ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 ลาซีอ่ะอ่ะ ก็ครับผมก็ เอฟ ซี นะฮะดูตามกันไปครับอ่ะไทเกอร์ ว่าไงลูกไปไหนเนี่ย
สุพรรณครับ
เจ๊กุ๊กจะพาไปเจ๊กุ๊กจะพาไปไหน
สุพรรณครับ
สุพรรณแล้วเราเปลี่ยนอะไรตัวไหนไปบ้างเนี่ย T สี่ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปคือตัวไหนมั่ง
เป็นยางครับ
เปลี่ยนยางหนึ่งชุด
ลองแลกกันดิ
ของมิชลินใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนอะไรอีกลูก
ไหนอะ
ก็
ใส่เชีย
ไดชาร์จครับ
อ่าไดชาร์จหนึ่งลูกนะของวาริโอเนาะ
ครับ
ร้อยแปดสิบแอมป์
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนลูกรอกตั้งไปหนึ่งตัวนะ
ครับ
นะเมื่อวานปั๊บเปลี่ยนลูกรอกตั้งไปให้นะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวลองวิ่งดูจากนี่ไปสุพรรณประมาณเท่าไหร่กิโลลพบุรีสุพรรณ
ไม่มั่นใจฮะ
ร้อยกว่าโลได้ไหม
ประมาณนั้น ประมาณร้อยกว่าโลฮะ
ร้อยกว่าโลเนาะลองจับลองจับไมค์ไปดูดิรอบนี้
ใส่ดู
เอาจากกูเราไปเลยนะถึงร้านแรดคาเฟ่อะ
ยังไง
ก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูไปด้วยกันครับถนนเส้นใหม่ครับเส้นเดิมครับลพบุรีครับ วงเวียนพระนารายณ์ มุ่งหน้าวงเวียนพระร่มป่าหวายครับ
ใส่สองอันอ่าใส่สอง
นะ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ก็
เลย
ขออภัยฮะกล้องเคลื่อนหน่อยฮะ
ใครวะ
ก็เหมือนเดิมครับคลิปเดิมเป็นแรงบันดาลใจครับ ให้แก่ผู้ใช้รถนะครับเหมือนเดิมนะพูดซ้ำไปซ้ำมาครับเผื่อท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่ทราบนะนำ T สี่ นะฮะรถประมาณยี่สิบเอ็ดปี
ไม่ทะเลาะกันหรอก
นะออกมาวิ่งครับ นะปีปีสองพันสามครับ สองพันสามมาถึงปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ฮะน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดปีได้ครับ แถวๆนี้นะฮะ ก็สามารถเดินทางได้ครับเหมือนรถทั่วไปนะแล้วก็ แอร์เย็นครับนะ
นั่งลง
เพลงเพราะครับ นะพลขับเรามีเลยครับไทเกอร์นะฮะลูกชาย ก็ เดินทางกันตลอดครับเมื่อวานนี้ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับเมื่อวานเดินทางเข้ากรุงเทพครับ ด้วยวันโวเก้าสี่ศูนย์นะฮะแล้วก็กลับมาตอนมืดแล้วนะ
เอาไปเล่นก่อน
กี่ทุ่มลูกเมื่อคืนไทเกอร์
ประมาณห้าทุ่มครับ
เมื่อคืนกลับมาประมาณห้าทุ่มนะครับนะคลิป คลิปเมื่อวานนะครับก็เป็นไปทานข้าวฮะ เจ๊แดงใช่ไหมเจ๊แดงสามย่านใช่ไหม อ่าที่ไอคอนสยามครับนะคลิปเมื่อวานนะ ยังไงก็ลองลองติดตามดูนะครับ นะเผื่อวันหลังท่านผ่านไปจะได้ไปทานอาหารจะได้รู้ อ่าลองเลือกทานได้นะครับ
แตกอีก
นะส่วนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ที่แรดคาเฟ่นะ เป็นอาหาร อ่า หลายหลายอย่างนะมีอาหารทะเลด้วยนะฮะมีประเภทยำนะครับ นะครับสไตล์สไตล์ที่เราชอบแหละครับนะเพราะว่าเพราะว่าเราทานได้แต่อาหารพวกนี้นะครับอาหารญี่ปุ่นเราไม่ค่อยได้ทาน ก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับในแต่ละวันนะครับ
นั่งคนละที่แล้ว
ก็เดินทางตลอดนะครับให้ท่านเห็นว่ารถที่มันสมบูรณ์นะ นะถึงแม้เราจะเป็นช่างใช่ไหมครับ นะเมื่อวันซืนผมก็ถ่ายนะครับคลิป CaraWell T สี่ ที่เปลี่ยนไดชาร์จมานะ ซื้อไดชาร์จลูกใหม่มาเห็นไหมฮะขนาดเราเป็นอู่ครับเรายังต้องดำเนินการ maintenance ตลอดเวลาเลยครับ คือเราใช้ด้วยฮะเราต้องซ่อมไปด้วย นะแต่มันไม่ใช่ใช้อย่างเดียว นะครับถ้าถ้าท่านใช้อย่างเดียวเนี่ยไม่ซ่อมเลยเวลามันทับถมกันมา หลายช่วงนะหรืออะไหล่เนี่ยมันเสื่อมหลายหลายตัว พอเรามาซ่อมทีเดียวมันก็จะดูเยอะ ดูเป็นเงินหลายหมื่น นะครับนอกจากรถที่มันแพงๆนะเวลา maintenance วงรอบเล็กๆก็หลายหมื่นเหมือนกัน นะอันนั้นตัดไปอันนี้เราพูดในรถเก่า ในรถเก่าถ้าเกิดเราไม่ไม่ ไม่ทับถมอาการก็คือซ้อนอาการไว้เป็นเป็นอย่างที่หนึ่ง ไว้ก่อนอย่างที่สองไว้ก่อนอย่างที่สามไว้ก่อนพอมันเป็นหนักแล้วก็ไปให้ช่างซ่อมสรุปว่าช่างก็ต้องซ่อมสี่รายการเลย นะครับที่เราเป็นเพราะฉะนั้นมันก็รวมเงินเลยมันก็เป็นจำนวนเงินที่มาก เพราะฉะนั้น มันจะทำให้ผู้ใช้รถเก่าท้อครับนะรถมันก็เก่าอยู่แล้วครับแถมมันต้องใช้เงินมากอีกเพราะฉะนั้นมันไม่สอดคล้องเลยนะท่านก็เลยดูไม่สอดคล้อง เพราะฉะนั้นแนะนำถ้าเกิดตอนนี้ท่านมีรถเก่าใช่ไหมฮะหนึ่งคันนะ ให้ตรวจเช็คนะถ้าท่านใช้ทุกวัน นะครับใช้รถคันนี้ทุกวันละไม่รู้เราต้องออกเดี๋ยวไปรับลูกรับหลานรับ แฟน หรือใช้เดินทางไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ คือต้องต้องล้อหมุนตลอด นะเพราะฉะนั้นเป็นนิดเป็นหน่อยก็สมควรเปลี่ยนเลย ให้ช่างตรวจสอบนะแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ไปเลยตามวงรอบเป็นตัวไหนก็เปลี่ยนไปเลยครับตัวนั้นนะตัดเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงไป
ไม่นั่งที่รถ
นะแต่บางครั้ง ตัวอะไหล่ที่เปลี่ยนมันมือสองมันก็ไม่เหมาะ
พาเดินไปเดิน
ถ้าใช้ใหม่ได้เลยก็ควรใช้ใหม่เลย นะเพื่อจบปัญหาไปในแต่ละช่วงนะของการซ่อมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะยาวไปนะคลิปผมก็พยายามพูดน้อยๆนะเดี๋ยวท่านจะเบื่อ อ่าไทเกอร์มีอะไรพูดไหมลูก อ่า มีอะไรพูดไหมลูก
ไม่มีครับป้าพูดไปหมดแล้ว
ฮะ
ป้าพูดไปหมดแล้ว
ป้าพูดไปหมดแล้ว ประกอบวอลโว่เป็นไงคุณหมอเมื่อยไหม
พอได้ครับ
<laughs> เนาะใกล้แล้วเนาะ เหลืออะไรตัวเดียว
ได้ครับ ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยว มาก็วิ่ง test เตรียมส่งรถ
ครับ
นะรอนิดนึง
ใช่
นะป้าก็แจ้งคุณหมอไปแล้วว่า วอลโว่ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับรอนิดนึง จะได้สมบูรณ์ครับนะจะได้วิ่งไปไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าบางทีการเปลี่ยน ไม่ครบตัวนะอาจจะเกิดปัญหาซ้อนขึ้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นภาคไปเลยนะครับมันจะได้จบปัญหาไปครับ โอเคนะครับ อ่าออกเส้นเดิม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วยกันแชร์ไปนะครับเป็นคลิป เอารถเก่ามาสร้างแรงบันดาลใจนะครับ นะอย่างน้อยๆได้ฟังผมพูดครับก็ยังมีกำลังใจขึ้นมานะครับกรณีที่ท่านใช้รถเก่า บางท่านอาจจะใช้ราคาไม่ถึงแสน นะบางท่านก็สองแสนสามแสน ห้าแสน
ไปหยิบกล่อง
ก็ยังอยู่ในใน
มา
ในขั้นรถเก่านะครับถึงราคาตอนนี้ประมาณสักสามแสนห้าแสน
ชัดคนลื้อออกมา ไปหยิบมา
นะแต่รถจะเปิดตัวมันมันก็หลายล้านใช่ไหมครับ
เร็วๆ
เพราะนั้นลองลองทำแนวทางผมดูนะครับอู่ใจออโต้ครับแนะแนวทางนะครับ แล้วก็ หากมีปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ นะเผื่อทางเราจะให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ ท่านอาจจะไม่ต้องไป อ่าซ่อมนะครับ โดยที่ไม่รู้เบื้องต้นเลยนะครับนะครับ จะได้ ไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ในการไปเข้าอู่นะฮะ ของแต่ละท่านนะครับ ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับ อาจจะเป็นผลดีแก่ท่านนะครับนะ เพราะว่าท่านเป็น เอฟ ซี เรานะ เราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อ่า โอเคครับ บ๊ายบายหน่อยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราต่อคลิปใหม่แล้ว เจ๊ เจ๊จบแล้ว บ๊ายบาย อ่ะสองคนเลยลูก บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้กำลังสนุกเลย เดี๋ยวหัวแตกอีกลาเซียเนี่ย นั่งอย่างเงี้ยหัวแตกไปรอบแล้วเนี่ย ใช่ไหมลูก อ่าเดี๋ยวใส่แว่น อ่า โอเค อ่า โอเค เกอร์บ๊ายบายเลยลูก เร็วบ๊ายบายจบคลิป อ่า แพทบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
วิว จุดเด่นพี่เอฟ พี่เอฟตกน้ำแล้ว พี่เอฟ พี่เอฟ พี่เอฟ